ดอก สวยแล้วครับดอกนี้ ดูครับเพื่อนๆโอ้โห ดอกเบ้งนะครับ ดอกใช้ได้ครับ นี่ครับดอก สวยมากนี่ครับแปลงนี้สวยมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ ท่านผู้ชมสวยแล้วครับพลิกเลย
หวานเจี๊ยบ
การยาวครับ นี่เห็ดตะไว้นะครับ สวัสดีครับผม
นะครับ
วันนี้เราสามคนพี่น้องก็มาหาเห็ดโคนนะครับ ได้ข่าวว่าเห็ดโคนเพชรบุรีขึ้นนะครับนี่ครับท่านผู้ชม ก็ขึ้นจริงๆนะครับนี่ ดอกกำลังคมๆนะครับ นี่ครับ นะผ่านตุกแค่นะครับ โอ้โหดอกท่านผู้ชม ดูครับ นี่ครับ สวยมาก นี่ครับโอ้โห ดูครับท่านผู้ชมดอก ใหญ่ไหมครับ ไปครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อยู่ที่น้องชายครับเดี๋ยวไปดูครับ ไปครับ ไปดูที่น้องชายครับ เยอะไหม
หนึ่งดอก
นี่ครับ ดอก สวยมากครับ โอ้โหท่านผู้ชม ใหญ่ยาวมาก นี่ครับ ดูครับโอ้โหสวยแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดอกใหญ่ก้านยาวครับ ดอก ไปครับ นี่ครับแปลงนี้สวยมากครับท่านผู้ชม ดอก โอ้โหก้าน โอ้โหดูครับ โอ้โหดอก ยาวมาก ท่านผู้ชมดูก้าน
ครับ
โอ้โห ยาวครับ เทียบกับเสา เทียบแขน
ดอกฟ้าครับ
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่ครับโอ้โห
ดอก
ดูดอกครับ ดอกใหญ่มากท่านผู้ชมยาว โอ้โห จับโชว์หมดเลย ดูครับ โอ้โหท่านผู้ชม ดูครับ ความสวยงาม ดอก
หวานเจี๊ยบ
การยาวครับ นี่เห็ดตะไวนะครับ ครับ
ครับผม
สวยเลย เนี่ย ทุก
ข้างบนมีกี่ดอกอะ
ดอก นี่ครับ
หวังจะเพชรเด้อตุ๊ก
นี่ครับ นี่ครับโอ้สวย กูทุกเยียบเห็ด
นี่ดองนะ ไม่เห็น
ไม่เป็นไร ไปครับเก็บเห็ดครับ ท่านผู้ชม สวยมาก นี่ครับ
ให้ขึ้นลงเก้า
เก็บเห็ดครับ นี่ครับ มาแล้วครับ
อืม
อืม อืม เกิดแล้วครับ ท่านผู้ชม ดูครับ สวยแล้วครับไปครับ นี่ครับ กำลังสวยครับ อืม อืม สามดอกครับ
อืม
โอ้โหแดงดอกนี่นะก็ ถึงไม่ทับอ่ะ
นะ
นั่นน่ะดอก
อยู่ตรงหัวเข่าพอดีเลย
เออ ตัวนี้เองนอนท้ายลูก นี่ครับ
อืม
ลองคุย
อืม
โชว์ดีครับโชว์ดี นี่ครับ สวยแล้วครับท่านผู้ชม ไปครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกนี้ดอกใหญ่อยู่นะครับ
อืม โอเค ใช้ได้ดอกนี้ดอกเดียว หัวรุด
อุ้ยรุด นี่นอนเนาะ หัวรุดนะครับฝนตกด้วย นี่ครับหัวรุดเลยครับ ไปตรงนี้อีกสองดอก นี่ครับ
อืม
สวยแล้วครับสองดอกนี้ ครับ เจอป่ะ ฮะ ว่า นี่ครับ ผ่านมาแล้ว 4-5 ดอก นี่ครับ นี่ครับ นี่ชม โอ้โหชิป สวยครับ
ได้
นี่ครับ นี่ครับ เห็ดโคนครับ โอ้สวยมากเลยครับท่านผู้ชม ไปเลยครับ มีปะ เบยครับ มีปะ ใส่ถุง นะครับไปดูตรงน้องชายต้องครับ ครับตามพันจุกไปเลยครับ กอบแค่ยัง ฮะ แค่ยัง นี่ครับสองดอก นี่สองดอกครับ ไปครับ สามดอก อุ้ย เว้ย ไม่ดีครับ สวยเลย เสียงดีใช่ ดอกเหมาะเลยครับ นี่ครับ นี่ครับก็ได้โคแล้วนะครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงไม้ครับ นี่ครับ การติดดูดอกครับ หอมไหม
หอม
ชุดแรกครับ นี่ครับ ดูดอก ครับ
เหตุผลแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมโอ้ยดอก สวยแล้วครับดอกนี้ ดูครับเพื่อนๆโอ้โห ดอกเบ้งนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมาก เห็ดตะวาย ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดู แปลงไม้ครับ นี่ครับสองดอกครับ โอ้โห ดอกครับ ไปครับ สวยเลยครับท่านผู้ชม ปางกำลังสวย นี่ครับท่านผู้ชม สองดอกครับ ดอกใช้ได้ครับ นี่ครับดอก สวยมากครับ นี่ครับ ไปครับ นี่ครับ
ดอกใหญ่ๆ
นี่ครับ สวยเลย
อันนี้ดอกหาย
ไปครับ นี่ครับ คุณผู้ชมสวยแล้วครับพลิกหน่อย นี่ ครับ นี่ครับ
นี่ก็โชคดีแล้ว นี่ไม่เป็นแปลง
ครับ นี่ครับวันนี้ ผลงานของวันนี้ครับโอ้โห3 ทุ่มครับ นี่ก็ได้โคอยู่นะครับวันนี้ ผม3 คนก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับ นะครับ
สวัสดีครับผม ได้เยอะนะครับวันนี้ โอ้โห3 ทุ่มไปกลับบ้าน
หวานเจี๊ยบ